สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีกับน้องฟ้านะคะ โอเคนะคะ ก่อนเวลาเรียนนะ ขอการทักทายเมืองจีนค่ะ ตกลง你好老师โอเคค่ะ วันนี้นะคะ老师ก็จะมาสอนประโยคเกี่ยวกับว่าฉันดื่ม หนูดื่ม ก็ drink ดื่มน้ำอ่ะอย่างเงี้ยโอเคนะคะ พูดเป็นประโยคนี้นะคะ โอเคอ่ะ มาทบทวนก่อน เรียนไปแล้วนะคะ ฉัน ผม หนู สามอย่าง ภาษาจีนพูดว่ายังไง我我ใช่ไหมคะ เรียนไปแล้วนะ我我แปลว่าฉัน แปลว่าหนู แปลว่าผม โอเคนะคะ我我我我นะคะ我โอเคอ่ะ แปลว่า กินภาษาจีนว่า吃ใช่ไหมคะ กินภาษาจีนพูดว่า吃นะคะ吃吃我我吃แปลว่าฉันกิน ผมกิน หนูกิน จำได้ไหมคะอันนี้เป็นประโยคนะคะ อย่าลืมนะคะ我吃กินไข่ไก่พูดยังไง鸡蛋ใช่ไหมพูดเป็นประโยคว่า我吃鸡蛋鸡蛋นะคะ โอเค อีกทีหนึ่ง我吃鸡蛋แปลว่าฉันกินไข่ไก่นะคะคำนี้จำได้เนาะ我我我แปลว่าฉัน我นะคะ我吃แปลว่ากิน โอเคนะคะ我吃แปลว่าฉันกิน อะไรอะไรนะคะ ข้างหลังว่ามี面条面包蛋糕蛋糕คืออะไร蛋糕คือขนมเค้กเนาะ โอเคอ่ะ我吃蛋糕แปลว่าฉันกินไข่ไก่ฉันกินเค้กนะคะ ฉันกินขนมเค้ก我吃蛋糕蛋糕นะคะโอเคอ่ะ我吃蛋糕แล้ววันนี้นะคะ老师ก็จะมาสอนว่าฉันดื่มอะไร อันนี้ก็คำว่า我นะคะฉันพูดว่า我ใช่ไหม我我ด้วยพูดนะคะพูดตามนะคะ我我我แปลว่าฉันแปลว่าผมแปลว่าหนู我我โอเค ต่อไปนะคะ ดื่มภาษาจีนพูดว่า喝喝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 喝หัวเราะด้วย喝喝喝喝喝喝喝เห็นไหมอันนี้นะคะเป็น พยัญชนะคือ喝สระเออเฮอเออ喝喝喝喝喝นะคะ喝ค่ะ喝我喝我喝我喝แปลว่าฉัน ดื่ม ดื่มอะไรนะคะโอเคดื่มอะไรอะไรเดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์นะคะอีกทีหนึ่ง我我แปลว่าใคร แปลว่าฉันแปลว่าตัวยิงนะคะ我喝 drink 喝แปลว่าดื่ม โอเค我喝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 อะไรนะ โอเคคำศัพท์นมวัว牛奶牛奶โอเค我喝我喝คืออะไร牛奶แปลว่าฉัน ดื่ม นมวัว โอเคไหมอีกทีหนึ่ง我喝牛奶牛奶โอเคอีกทีหนึ่ง我喝牛奶โอเคนะ我喝牛奶เปลี่ยนนะคะ น้ำพูดว่า水水水โอเค ฉันกินน้ำฉันดื่มน้ำพูดยังไงอะ我喝喝水水ฉันดื่มน้ำโอเคอีกทีหนึ่ง我喝水โอเคไหมพูดได้ไหมคะ我แปลว่าตัวยิงนะคะ我喝喝แปลว่าดื่ม水แปลว่าน้ำ โอเคอีกทีหนึ่ง我喝水ฉันดื่มน้ำผมดื่มน้ำ หนูดื่มน้ำ ก็ได้นะโอเคอีกทีหนึ่ง我喝อะไรนะ喝ดื่ม 水 น้ำโอเคพูดตามเราชื่ออีกทีหนึ่งรอบสุดท้าย我喝水我喝水โอเค ต่อไป กาแฟภาษาจีนว่า คาเฟ่ คาเฟ่จำได้ไหม อ่ะคาเฟ่นะคะคาเฟ่ คาไฟคาไฟอ่ะ แล้วฉันดื่มกาแฟพูดยังไง我喝咖啡อีกทีหนึ่ง我喝咖啡โอเคอ่ะ我喝咖啡นะแปลว่าฉันดื่มกาแฟค่ะคาเฟ่ ต่อไป ชานม ชานมพูดว่า奶茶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 ฉันดื่ม奶茶 <laughs> พูดยังไงคะ我喝奶茶奶茶แปลว่าอะไรอะ奶茶แปลว่าอะไร ชานมนะคะอีกทีหนึ่ง我喝奶茶奶茶โอเคอันนี้นะ ชานมว่า奶茶奶茶奶แปลว่านมชาแปลว่าชาโอเค奶茶อือฮึ我喝奶茶โอเคอีกทีหนึ่ง我喝奶茶奶茶奶茶โอเคอีกทีหนึ่งรอบสุดท้าย我喝奶茶โอเคฉันดื่มชานมนะ โอเคต่อไปน้ำผลไม้คำนี้ยากค่ะคำนี้ว่า果汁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 โอเคฉันดื่มน้ำผลไม้พูดยังไง我喝果汁โอเคอีกทีหนึ่ง我喝果汁我喝果汁我喝果汁ฉันดื่มผลไม้ฉันดื่มน้ำผลไม้ โอเคนะ我喝นะคะ มาดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมอันนี้นะคะคือ อันนี้อ่านว่า我นะคะอันนี้นะคะพินยิงนะคะ我我我喝喝喝แปลว่าดื่มแปลว่า drink 喝ดื่มน้ำ喝นะคะดื่ม ดื่มโอเค โอเค我喝我喝牛奶我喝我喝水我喝我喝咖啡我喝我喝奶茶我喝我喝果汁โอเคนะ วันนี้เรียนประโยคว่าฉันดื่ม ฉันดื่มอะไรดื่มอะไรดื่มน้ำดื่ม นม ดื่มน้ำผลไม้ใช่ไหมโอเคอีกที่หนึ่ง我แปลว่าฉันแปลว่าตัวหญิงนะ我喝喝แปลว่าดื่ม โอเค我喝แปลว่าฉันดื่มโอเคไหม我喝我喝我喝牛奶ฉันดื่มนมโอเค นะอันนี้มีการบ้านนะคะ เด็กนะคะถ้าเด็กวันนี้กินดื่มน้ำหรือว่าดื่มนมเขาพูดว่า พูดเป็นประโยคว่า我喝อะไรนะ我喝水ฉันดื่มน้ำ我喝牛奶ฉันดื่มนมโอเคไหมโอเคไหมคะ อันนี้นะการบ้านนะคะการบ้านคือพูดเป็นประโยคว่า我喝อะไรอะไรนะคะ我喝我喝สมมติว่าวันนี้老师ดื่มนมใช่ไหม老师ก็พูดว่า我喝牛奶โอเคไหมพูดได้ไหมคะ ลองพูดนะคะโอเคหมดเวลาค่ะหมดเวลานะคะพูดยังไง再见再见ค่ะ再见เด็กๆค่ะ再见คุณพ่อคุณแม่นะ再见น้องฟ้า再见老师อย่าลืมทักทายนะตลง谢谢老师老师再见再见ค่ะ再见เด็กๆค่ะ再见老师再见น้องฟ้า再见爸爸妈妈บ๊ายบาย。